สวัสดีครับพบกับเชฟบาสเช่นเคยนะครับกับรายการ Chef Bas Fast Food นะครับบาสมีเมนูที่แบบภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะฮะแล้วก็เป็นเมนูที่เราแบบไต่ตองกับทีมงานว่าเมนูนี้ต้องมีในในรายการเราแล้วคลิปเนี่ยจะเป็นคลิปที่ทำให้คุณรู้ว่า ฝีมือไม่จำเป็นต้องปรุงก็อร่อยได้กับเมนูที่มีชื่อว่ามาม่าทรงเครื่องเครื่องเยอะเยอะเยอะมากๆอย่างเงี้ยโอเคดูครับวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับเริ่มจากอันดับแรกน้ำเปล่าปูอัดนะครับปูอัดเนี่ยแต่ต้องมีตัวนี้นะเขาเรียกว่ามีตัวตัวเครื่องปรุงมันอะ ตัววาซาบิเหรอเออตัวเนี้ยวาซาบิอะไรเงี้ยต้องมีนะไข่พะโล้
Okay.
ลูกชิ้นปลานะครับเต้าหู้ไข่ มาม่ามาม่าใช้เป็นตัวนี้นะต้องดูนะครับเป็น Oriental Kitchen นะครับมาม่านะมีแครอทนะครับอันนี้เป็นเห็ดเข็มทองแล้วก็ต้นหอมอันนี้คือเอาของที่มีที่บ้านแหละง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับส่วนเครื่องปรุงไม่มีเพราะเราจะไม่ใช้ และเพื่อนๆเชื่อไหมว่าเมนูเนี้ยมันจะอร่อยได้โดยที่ไม่ต้องเพิ่มเครื่องปรุงมาสู่กระบวนการหั่นกันก่อนแล้วกันโอเคเอาแครอทก่อนปอกง่ายๆ คือ มาม่าห่อเดียวก็ไม่ต้องใช้แครอททั้งลูกเนาะใช้แค่ นิดหน่อยก็พอ อันนี้ไม่ต้มนะครับอันนี้แต่งแต่ว่าต้นหอมเนี่ยที่เราเป็นเป็นเป็นต้นส่วนที่เราแต่งออกมาเนี่ยเราก็ จะต้มนะแล้วก็หั่นท่อนแล้วกันง่ายๆเลยไม่ต้องมีอะไรนะประมาณหนึ่งนิ้วนิ้วครึ่งอะไรเงี้ยเสร็จแล้ว
Okay.
หั่นก็มีแค่นี้แหละอ๋อมีมีมีนี่อันนึงอันนี้อันนึง เต้าหู้ นะครับ เอาเต้าหู้ผ่าครึ่งแล้วก็ ออกมาอย่างนี้เลย เรียบร้อยเดี๋ยวไปสู่กระบวนการการต้มกันครับ เพื่อเพิ่มความน่ารักเข้าไปอีกเราก็ใช้หม้อสีชมพูวันนี้คืออะไรเลยเพี้ยนๆมากๆเลยนะครับก็จะมี ของที่สำเร็จรูปกับหม้อสีชมพูเนี่ยนะอร่อยโดยใช้หม้อสีชมพูนะหม้อสีชมพูบ้านใครไม่มีรีบไปหาซื้อมานะพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็คือเปิดไฟ ใส่น้ำ น้ำเนี่ยประมาณหกร้อย หกร้อยมิลลิลิตรหรือหกร้อยกรัมก็ได้นะถ้ามีตาชั่งง่ายๆ คือต้มไปก่อนต้มให้มันเดือดนะให้มันเดือดเลย ถ้ายังไม่เดือดก็ไม่เป็นไร ใส่แครอทลงไปก่อนได้อันดับแรกเพราะว่าแครอทเนี่ยสุกยากสุดในบรรดาของทั้งหมด ในขณะที่รอให้น้ำเดือดกับแครอทสุกใช่ไหมบาสก็จะมาเตรียมตัวนี้นะตัดเนี่ยตัด ซองตักอะไรออกไปนะ
Okay.
แล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยเตรียมไว้ก่อน และที่สำคัญนะเพื่อนๆเครื่องปรุงไม่ต้องทิ้งนะสำคัญเลยนะอันเนี้ยคือถ้าจะมันไม่อร่อยก็เพราะว่ามันไม่ได้ใส่เครื่องปรุงนี่แหละถึงบอกว่าเราไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเพิ่มเพราะว่าในตัวของมันอร่อยอยู่แล้วเครื่องปรุงอะที่มีอยู่อย่างตัวเนี้ยมันจะมีรสชาติเป็นไข่พะโล้ที่มันเข้มข้นใช่ป่ะก็คือมันมีความเค็มความหวานอยู่แล้วผงอันเนี้ยมันก็จะมีความเค็มของมันถูกป่ะมีผงอูมามิอะไรของมันอยู่แล้วเห็นไหมอันเนี้ยก็มีความซ่าความเผ็ดของวาซาบิมีความเปรี้ยวความนัวของตัวน้ำจิ้มอยู่แล้ว เห็นไหมครบไม่ต้องเพิ่มอะไรเลยระหว่างเนี้ย น้ำเดือดแล้วใช่ป่ะบาสก็จะใส่ตัวเนี่ยลูกชิ้นลงไปทำไมต้องใส่ลูกชิ้นก่อนเพราะว่าลูกชิ้นเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นทรงเนี้ยบิดบิดเบี้ยว โอเคเพื่อนๆเห็นแล้วใช่ป่ะเนี่ยมันเดือดแล้วนะตอนเนี้ย ลูกชิ้นได้ก่อน เอาขึ้นมาก่อนเนี่ยมันเริ่มไม่บิดบิด สุดท้ายก็คือ ตัว เห็ดเข็มทองนะ โอเค นี่คือสิ่งที่เรา ลวกเสร็จแล้วใช่ไหมครับต่อไปก็คือการ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างแล้ว นี่คือการต้มทำให้ตัวมาม่าอร่อยแล้วก็คือใส่เครื่องของมันลงไปเลยนะฮะทั้งหมดที่มี คือตอนนี้เครื่องปรุงทุกอย่างอะใส่ลงไปเลย เนี่ยน้ำยำวาซาบิอะไรเนี่ยก็ใส่ไป แล้วจากนั้นเราก็ใส่นี่เลยมาม่านี่มันหักครึ่งนะฮะไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกัน อร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้นะแต่ก็ลองกลับไปทำดูก่อนนะครับจะถ้าไม่อร่อยก็ปรุงเพิ่มง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกเทคนิคของบาสก็คือเนี่ยอย่างนี้นะคือเริ่มคลายตัวใช่ไหม เริ่มคลายตัวอย่างนี้นะปิดไฟ ปิดไฟเลยแล้วก็พักไว้พักแป๊บหนึ่ง ความที่มันเป็นเส้นพวกเนี้ยมันจะมีความหนึบถ้าเราต้มแบบ เขาเรียกว่าต้มยาวๆจนเส้นมันนิ่มมันจะอืดมันก็จะเละนะไม่อร่อยอย่างเงี้ยพอดีแล้ว พอต้นหอมใส่ลงไปเลยตอนนี้
Okay.
หลังจากที่เราได้ทำการต้มส่วนผสมทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมเพื่อนๆบาสไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะและถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อเพื่อนๆลองทำก่อนแล้วถ้ามันไม่อร่อยอ่ะปรุงเพิ่มเอาที่หลัง อ่า หวานหวานน้ำต้มกระดูกที่ต้มมาเคี่ยวมาสิบห้าชั่วโมง ไม่มี คือจริงๆแล้วอ่ะความพิเศษของจานเนี้ยรสชาติและความหอมอะเน้นๆเลยคือไข่พะโล้ ไข่พะโล้มันจะมีเครื่องเทศใช่ไหมเครื่องพะโล้เครื่องอะไรเงี้ยแล้วมันมาชนกับผงมาม่า ตัวโอเรียนทัลเนี่ยมันอร่อยฮะสองตัวนี้ผสมผสานกันแล้วอร่อยมาก ส่วนหน้าตาจะเป็นยังไงนะดู เห็นไหมก็นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับไลค์แชร์ Subscribe กันเยอะๆนะฮะเมนูเนี่ยเป็นเมนูที่แบบโคตรง่าย เครื่องปรุงก็ไม่เยอะไปที่ที่เดียวมันก็เจอซื้อได้แล้วนะฮะกลับไปทำดูนะครับแชร์และสะกิดเพื่อนข้างๆด้วย ช่องเนี้ย very good <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับ